จริงๆถ้าจะให้ตอบแบบแบบโรแมนติกอะไรอย่างงี้นะก็คงจะบอกว่าเอ่อรักที่สุดในโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็มีอีกคนหนึ่งที่ผมผมรักไม่แพ้เขาเหมือนกันดังนั้นผมผมจะบอกว่าผมจะรักเขาเท่ากับคุณแม่ของผมนะฮะงั้นผมก็จะรักเขาและดูแลเขาเหมือนที่ผมดูแลแม่ของผมนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวของเราด้วยค่ะ
โอเค เอามาให้หมดเลย <laughs> อย่าให้เหลือแม่มันเหลือ
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patron. And it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice?
Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now.
โห
ครับ
พี่โยค่ะ
ครับผม
นี่น้องสาวที่รักของหนูเลยนะ
ครับ
พี่โยคิดว่าต่อจากนี้จะมีโยน้อยโยแหม่มเมื่อไหร่คะ
อา ไม่ คือ คือเรา เรา เรียกอะไรอะ เราอยากมีตอนที่เราพร้อม อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า แต่ว่าวันเนี้ย วันเนี้ยที่มาเนี่ย ก็คือเราก็พร้อมแล้วแหละ
Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you.
ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร สองมือเธอนั้นจะนับอย่างไรกี่ครั้งคอยประคองในชีวิตนี้คงมีบางตอนบางตัวละครอยากย้อนกลับแก้ไขแต่มีสิ่งนี้ให้กลับกี่ทีฉันก็แน่ใจอีกสักกี่หนอีกสักกี่ครั้งฉันก็จะยังเลือกคนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดีได้เคียงข้างเธอ หนึ่งชีวิตนี้ไม่เคยมั่นคงมันมีขึ้นลงสุขทุกข์เปลี่ยนแปรผันแต่สุขใจเสมอที่มีคนอย่างเธออยู่ข้างๆกันอีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอจวบจนวันนี้ เรานั้นรู้ดี แค่เพียงมองตากัน แต่จะผิดไหมถ้าซาบซึ้งหัวใจ จนฉันอยากจะบอก บอกกับเธออีกสักครั้ง อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ขอพูดสักที ดีใจที่พบเธอ